ตัวข้าว Jasberry ที่เขาปลูกเนี่ยรายได้เขาเพิ่มได้มากขึ้นกว่าที่ปลูกข้าวหอมมะลิธรรมดาเกือบเป็นสิบเท่า ผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมเองเนี่ยถ้าไป work กับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้โตยาก เพราะว่าทำในสเกลเล็กเนี่ยมันทำได้ แต่พอมันเริ่มโตขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นธุรกิจมากขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าหินหินมากในแง่ของการทำงานกับเกษตรกร ครับผมชื่อปีตชัยเดชไกรศักดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อนิว เป็น founder ของ Jasberry ครับ ครับ Jasberry เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความยากจนของเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับ ผ่านขบวนการนวัตกรรมการทำเกษตรอินทรีย์ คือ Jasberry เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนั้นนั้นมีข่าวเรื่องของโครงการเขาเรียกจำนำข้าวเยอะพอสมควร ซึ่งเราก็ไปพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนั้นประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่เกษตรกรเราเนี่ยรายได้ต่อวันเนี่ยไม่ถึง สามสิบ บาทต่อวันด้วยซ้ำ ซึ่งจริงๆมีเกษตรกรในประเทศที่ปลูกข้าวเนี่ยกว่า สิบเอ็ด ล้านคน เราก็เลยเห็นปัญหาเรื่องนี้ เราก็เลยมามองแล้วก็มาศึกษามากขึ้นว่ามันมีอะไรที่จะสามารถทำได้ ครับจริงๆในตัวของ Jasberry เองเนี่ยตอนที่เราเริ่มธุรกิจเพื่อสังคมนี้เนี่ยเราลงไปคลุกคลีกับเกษตรกรพอสมควรอยู่เรียกว่าเกือบสองปีเลยแล้วกัน เพื่อทำความเข้าใจปัญหาของเกษตรกร เพราะฉะนั้นจริงๆจะพูดว่าธุรกิจเราเนี่ยสร้างวิธีการทำงานหรือโมเดลขึ้นมาเนี่ยเริ่มมาจากความต้องการของเกษตรกรก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในหลายๆอย่างในกระบวนการทำงานของเราไม่ว่าจะเป็น training เกษตรกรหรือโครงการปล่อยกู้อะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เป็นไอเดียที่มาจากเกษตรกรด้วยซ้ำนะครับ เราจะเน้นว่า farmer first ก็คือว่าเราให้เกษตรกรเนี่ยเป็นตัว drive องค์กรเรา ในเรื่องของการทำงานในตัวของ Jasberry เองเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การเลือกกลุ่มเกษตรกรนะครับ ก็คือว่าเราเลือกกลุ่มเกษตรกรที่มีเขาเรียกวิสัยทัศน์ตรงกับเรานะครับ เพราะกลุ่มเกษตรกรก็มีเยอะแยะ เราก็เลือกกลุ่มที่เขาต้องการพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้นะครับ เขาต้องการสร้างอนาคตให้กับกลุ่ม ไม่ใช่แค่ต้องการเงินอย่างเดียวนะเพราะถ้าเกิด motivation คือเงินอย่างเดียวเนี่ยในการทำเกษตรอินทรีย์เองเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าบางอย่างมันลำบาก ไม่อยากทำหรือเรียกว่าใช้shortcut อะไรต่างๆนะฮะใช้เคมี ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบ มันก็จะตรวจไม่ผ่านนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ขบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งตั้งแต่ก่อนเราทำงานร่วมกับองค์กรอื่นๆด้วยนะครับที่มีองค์ความรู้ทางด้านการทำเมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดต่างๆนะครับที่จะได้ผลผลิตเราก็มีการ test นะครับในตัวของปัจจัยการผลิต ในเรื่องของการปลูกว่าปลูกระยะห่างกี่เซนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเรามีการพัฒนาเรื่องของความรู้ ตรงนี้พอสมควร แล้วก็ หลังจากปลูกข้าวออกมาแล้วเนี่ยก็อย่างเมื่อกี้ที่เล่าไปก็คือว่ามีการสีและแพ็ค ใน โรงงานที่เป็นของกลุ่มเกษตรกรเองนะครับ และพอเราเอาข้าวมาเนี่ยเราก็มีการแพ็คเป็นสุญญากาศนะครับเป็นตัวแบรนด์ในแบรนด์ Jasberry นี่แหละครับ ส่งออกไปในประเทศตอนนี้ก็มีอเมริกา มีเยอรมนี ออสเตรีย นิวซีแลนด์ ฮ่องกง มาเลเซียนะครับ สิงคโปร์ ก็มีการทำการส่งออก แล้วก็รวมถึงว่าเราเอาตัวข้าว Jasberry เนี่ยมาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์เส้นพาสต้า gluten free นะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นข้าวพร้อมทานนะครับ ซึ่งก็เป็นสูตรใหม่ที่ตอนนี้เราเรา develop ขึ้นมา ครับจริงๆอย่างแรกคือเราเราไม่คิดว่า Jasberry ประสบความสำเร็จนะครับ เราคิดว่ามันยังอีกค่อนข้างไกลในเรื่องของเป้าหมาย แต่จุดที่ทำให้เรามาตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ยังคิดว่ายังทางอีกค่อนข้างอีกไกล ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของทีมนะครับ อันนี้ทีมเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่าในการทำธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยทีมยิ่งต้องเรียกว่าเด่นมากกว่าองค์กรทั่วไป แล้วก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของหัวใจในการทำงาน แต่ว่าในเรื่องของการเปิดในการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในการทำธุรกิจเองมันยากอยู่แล้ว อย่างเช่นเราเพิ่งเห็นเรื่องของโควิดปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆองค์กรก็ต้องล้มไปถ้าเกิดปรับตัวไม่ได้ เพราะอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ค่อนข้างดีก็คือการปรับตัว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจริงๆก็มาจาก attitude ของทีมครับ จริงๆ การทำงานกับเกษตรกรเนี่ยต้องพูดว่าในแต่ละช่วงอายุขององค์กรเนี่ย challenge หรือความยากง่ายมันก็จะต่างกัน ช่วงแรก ๆ ที่เราเข้าไปทำเมื่อสักสองสองสามปีแรกๆเนี่ย challenge ก็คือว่าต้องได้รับ trust จากเกษตรกรนะครับคือคือสร้างความเชื่อใจ สร้างความสัมพันธ์ ซึ่งในจุดนั้นเนี่ยพอเราก้าวผ่านมันมาได้ ซึ่งจริงๆ ก็คือใช้ความทุ่มเทความพยายามนะเพราะเขาเห็นว่าเราตั้งใจจริงที่จะไปช่วยเขาพอเวลามันผ่านไปหลายปี เขาก็จะเริ่มเชื่อใจเรานะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ challenge ต่อมาหลังจากนั้นก็คือว่าในการทำเป็นธุรกิจเนี่ยเกษตรกรเองก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในบริบทความเป็นมืออาชีพนะครับยกตัวอย่าง professionalism concept ในการทำ operation ต่างๆนะครับก็มี challenge เยอะในการปรับในเรื่องของ mindset ของเกษตรกรเองนะครับ เพราะว่าเราพยายามที่จะ empower เขาจากที่เป็นผู้ปลูกอย่างเดียว ตอนนี้เป็นผู้แปรรูปเป็นโรงแพ็คพอมันเพิ่มเพิ่มขึ้นในเรื่องของอการทำธุรกิจเนี่ยมันก็มี challenge ตามมาเยอะพอสมควรนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องเรียนว่าคือผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมเองเนี่ยถ้าไป work กับเขาเรียกว่าชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเจอ challenge นี้ มันจะทำให้โตยาก เพราะว่าทำในสเกลเล็กเนี่ยมันทำได้เหมือน โอท็อป อะฮะแต่พอมันเริ่มแบบโตโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นธุรกิจมากขึ้น ในแง่ความเป็นมืออาชีพในแง่ระบบการทำงานอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าหินหินมากในแง่ของเขาเรียกว่าการทำงานกับเกษตรกรนะครับมันก็จะมายากตรงนี้แหละครับตอนตอนในการที่จะขยายผล คือ business model ของทาง Jasberry เนี่ยเราเชื่อมาตลอดว่าถ้าจะทำธุรกิจเพื่อสังคมให้มันยั่งยืนนะครับ รายได้ต้องมาจากการขายสินค้านะครับ ก็คือว่าต้องมีผู้บริโภคจริงๆนะครับที่พร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆในตลาดนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าผู้บริโภคซื้อเพราะว่าเป็นธุรกิจเพื่อสังคมนะครับในอันนี้อาจจะทำได้แค่ช่วงเดียวนะครับ แต่พอในระยะยาวเนี่ยผู้บริโภคจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพ ขึ้นอยู่กับราคาขึ้นอยู่กับการตลาด มันก็คือเหมือนสินค้าทั่วไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นใน business model ของ Jasberry ก็คือว่ารายได้มาจากการขายสินค้า และเราเชื่อว่าในแง่ของการแก้ปัญหาความยากจน หรือแก้ปัญหาเพื่อสังคมในด้านต่างๆเนี่ยต้องมาจากตลาดมันถึงจะยั่งยืน ตลาดในที่นี้ก็คือผู้บริโภค เพราะฉะนั้นในแง่ของ business model เราตั้งแต่ day one เราค่อนข้างชัดเจนว่ายังไงถ้าเราจะอยู่หรือจะตายเราก็จะทำโมเดลนี้ เพราะเราเชื่อว่าเป็นโมเดลเดียวที่มันยั่งยืน สี่ห้าปีที่แล้วอะครับ คือผมก็ลงไปทำงานที่ยโสธรนะ ก็เพลินเป็นวันเกิด ทีนี้ก็เราก็ไปทำงานว่าไปคุยกับเกษตรกรเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยก็มีเกษตรกรที่เป็นผู้นำของของเกษตรกรชื่อพ่อมั่นพ่อมั่นท่านน่าจะอายุจะเจ็ดสิบกว่าแล้ว แกก็ผมก็นั่งทำงานอยู่กับเกษตรกรหลายๆคนก็พ่อมั่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา แล้วก็เหมือนมีจอบอะที่ใช้ขุดนะครับแกก็แบบสะพายมาฮะแกก็นั่งมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็มีต้นไม้อยู่หลังมอเตอร์ไซค์แกก็บอกอ้าวคุณนิวมานี่ ผมก็ บอกอ้าวเป็นไรครับพ่อมั่นก็แกก็บอกมาเดี๋ยวมีของขวัญวันเกิดให้ เราก็ก็แบบดีใจนะว่าเออแบบแกจำวันเกิดเราได้ด้วย แกก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมาพามาปลูกต้นไม้ แกก็บอกว่าเนี่ยเอ่อเป็นต้นขนุนเออผมก็บอกว่ามัน ขอบคุณนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลงไปเริ่มขุดนะ ซึ่งแบบแกเป็นเกษตรกรนะ แกก็คงรำคาญเห็นผมขุดแบบไม่เก่งอะ่ะ สักพักหนึ่งแก แกก็มาแกก็มาขุดนะ ก็ก็เอ่อบอกว่าเนี่ยเออต้นขนุนเนี่ยมันเป็น symbol มันมีความหมายสำหรับคนอีสานว่ามันคือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันว่าเออตั้งแต่ทาง Jasberry มาทำงานกับกลุ่ม ก็เราก็รู้สึกว่าแบบได้เติบโต แล้วก็รู้สึกว่ามีอนาคต ซึ่งผมก็แบบประทับใจมากเลยว่าแบบ นั่นผมร้องไห้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกดีว่าเราไม่ได้เป็นคนมาจากที่นี่นะครับ เราไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นแล้วเราก็เป็นคนข้างนอก แล้วเขามาทำงานตรงนั้นก็ สามสี่ ปีแล้ว แล้วแกก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำแล้วก็แกก็เป็นผู้นำของกลุ่มด้วย แล้วก็เป็นคนที่ริเริ่มในการทำเกษตรอินทรีย์ ผมจะบอกพูดได้ว่าเป็นต้นๆเกษตรกรคน แรกๆในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ แล้วก็ moment นั้นผมก็ประทับใจอะไรเงี้ยว่าเราไม่เคยมีใครให้ของขวัญวันเกิดอย่างนี้มาก่อน <laughs> ก็ก็น่ารักดีครับ คงพูดได้ว่าผลกระทบทางสังคมของที่ Jasberry ทำเนี่ยหลักๆคงมี สาม มิติแล้วกันนะครับ มิติแรกก็คือว่าในเรื่องของการเพิ่มรายได้เกษตรกรก็อันนี้ชัดเจนว่าตัวข้าว Jasberry ที่เขาปลูกเนี่ยรายได้เขาเพิ่มได้มากขึ้นกว่าที่ปลูกข้าวหอมมะลิธรรมดาเกือบเป็น สิบ เท่านะครับ <coughs> อย่างที่สองก็คือว่าในเรื่องขององค์ความรู้นะครับหรือ capability ของเกษตรกรเนี่ยเรามีการ educate กันตั้งแต่ในเรื่องของการปลูก การทำบัญชีครัวเรือน การทำงานเป็นระบบ การเก็บข้อมูล การซื้อปัจจัยการผลิต อย่างเช่นซื้อปุ๋ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงเขาเรียกองค์ความรู้ในด้านการทำธุรกิจนะครับเมื่อเกษตรกรเติบโตขึ้นมา แล้วก็มันกระทบในเรื่องของว่าผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับต้นทุนที่ต่ำลงสำหรับเกษตรกร ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นการจ้างงานในชุมชน ซึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยโรงงานผลิตหรือโรงสีหรือโรงแพ็คแม้แต่โรงแพ็คเองเนี่ยก็ได้จ้างเกษตรกรภายในชุมชนมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นเป็นผู้หญิงด้วย ก็เป็นการเขาเรียกว่าสร้างงานนะครับแล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความเป็นเจ้าของมากขึ้นไม่ใช่แค่เป็นแค่ผู้ปลูกแล้วตอนนี้เป็นธุรกิจย่อยๆแล้วมีการแปรรูปมีโรงแพ็คซึ่งก็ต้องยอมรับว่ากว่าที่จะทำอย่างนั้นออกมาได้ก็แบบเกือบสี่ปีครับแค่แค่ในส่วนตรงนี้ ซึ่งแต่ละอย่างมันค่อนข้างใช้เวลานาน เราก็คิดว่าเป้าหมายในอนาคตของตัว Jasberry เองเนี่ยคือเราอยากจะเป็นผู้นำในเรื่องของสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับมีแบรนด์ระดับโลกก็ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องนะครับถ่ายทอด story ของกลุ่มเกษตรกรของตัวสินค้า ให้กับผู้บริโภคในระดับสากลในอเมริกาในยุโรปในขณะเดียวกันเนี่ยในฝั่งของเกษตรกรเองเราก็อยากจะขยายไปโดยที่ความฝันคือเราอยากจะทำให้ถึง สองหมื่น ครัวเรือน ซึ่งก็คือจะประมาณ หนึ่งแสน คนที่เราจะมีผลกระทบได้โดยตรง แต่ถ้าถึงจุดที่แบบเราจะทำงานกับเกษตรกรได้เป็นหลัก สองหมื่น เนี่ยนั่นหมายความว่าองค์กรเราก็ต้องมีรายได้หรือผลประกอบการเนี่ยในระดับที่ถือเป็นธุรกิจใหญ่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความฝันนะครับที่เราอยากจะทำจริงๆเนี่ยตอนที่ผมเริ่มเนี่ยความสุขเนี่ยมาจากการสิ่งที่มีความหมายสำหรับเรา ก็คือเรารู้สึกว่าเนี่ยตื่นมาทุกวันเนี่ยได้ทำอะไรที่มันมีความหมายในชีวิตมันก็มีความสุขแล้วพอเราผ่านมันมาเรื่อยๆเนี่ยก็แน่นอนมันมี challenge อะไรต่างๆ เข้ามาค่อนข้างหนักถามว่ามันกระทบกับความสุขไหมในการทำงาน มันก็มีกระทบบ้างครับเป็นเรื่องปกติ แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราพูดได้ว่าเกษตรกรตอนนี้ก็เป็นเหมือนครอบครัวเรา เราอาจจะไม่ได้แบบ happy อยู่ตลอดเวลา แต่มันก็มีความรักต่อกันและกันนะครับมีความห่วงใยซึ่งตรงเนี้ยก็แน่นอน แต่พอณณจุดเนี่ยที่เราคิดว่าเราจะก้าวต่อไปที่จะโตเนี่ยบอกเลยว่าความสุข <laughs> จริงๆ คือมาจากคนในทีมนั่นแหละเพราะบางทีผมมองไปกับคนในทีมที่นั่งอยู่เนี่ยเรารู้สึก inspire เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเก่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา เขาแบบทุ่มเต็มเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนทำงานนี้คือแบบถวายชีวิตอะซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบเราภูมิใจแล้วก็ happy ที่แบบเห็นทุกคนทำงานอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นจริงๆในช่วงปี สอง ปีหลังของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าเราเน้นในเรื่องของคนในทีมว่า ทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยให้ให้สิ่งที่เขาต้องการที่เขาจะทำงานได้เต็มร้อยนะครับก็เพราะว่าทุกคนเชื่อในเป้าหมายเดียวกันอยู่แล้ว แต่ความเชื่ออย่างเดียวมันไม่พอ มันก็ต้องมีว่าการทำงานทุกๆวันเนี่ยในแง่ของ culture องค์กรเนี่ยมัน reflect หรือเปล่าว่าคุณทำงานอย่างมีความสุข ซึ่งก็อันนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าตอนนี้ก็คือทุกคนในทีมเนี่ย happy มากก็คุยบางทีก็โจกๆกันนะว่าเฮ้ยถ้าบริษัทเจ๊งจะทำอะไรวะแบบก็แบบเออแบบอะไรพี่ทำอะไรหนูก็ทำด้วยแบบคือเออมันก็เป็นความอบอุ่นนะเป็นความผูกพันคือผมว่าในชีวิตเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดเลยคือการหาคนที่มีอุดมการณ์เดียวกับเรา ที่มีความมี value เหมือนกับเรา แต่ถ้าเราหาคนพวกนี้มารวมกันได้เนี่ยมันมีพลังมหาศาล คือทุกคนแบบเข้าใจบทบาทเข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราใช้เวลานานมากกว่าที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ ซึ่งตอนนี้เรา happy แต่ก็กำลังรับทีมงานเพิ่มอยู่นะก็สมัครมาได้ คือเราเชื่อว่าถ้าธุรกิจเพื่อสังคมจะโตได้เนี่ยมันต้องเขาเรียกว่ามันต้องมี partner ที่แข็งแรง คือการที่ Jasberry จะโต ตอนนี้ Jasberry โตเท่าที่ Jasberry จะโตได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้มีนักลงทุน โดยที่ไม่ได้มี partner ที่เป็นระดับใหญ่เข้ามา ในที่สุดแล้วมันคงเลี่ยงไม่ได้ว่าถ้าจะ take next step เนี่ยมันก็ต้องมี partner ที่ใหญ่ที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโฟกัสของ Jasberry ในเรื่องว่า step ต่อไปในการสร้าง partner นะฮะในการสร้าง คู่ค้าที่ไม่ใช่แค่ซื้อขายกัน แต่อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานร่วมกัน การมีวัตถุประสงค์ร่วมกัน ซึ่งตรงนี้เราเป็นเรื่องที่เราเน้นในเรื่องการ scale up ใน step ต่อไป จริงๆก็อยากจะฝากไว้สองเรื่องนะฮะ เรื่องแรกก็คือว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีอำนาจ หรือเป็นคนรวย หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ ในฐานะของผู้บริโภค ทุกคนเป็นผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อสินค้าหรือบริการอะไร แล้วเงินเราเนี่ยมันไปไหนนะครับ อันนี้ก็อยากจะเป็นข้อคิดแรกว่าสิ่งที่เราซื้อเนี่ยเราเราได้ support ในเรื่องของ สังคมและสิ่งแวดล้อมไหมในเรื่องของเกษตรกรหรือผู้ผลิตรายย่อยนะครับ หรือมันตกเข้าไปถึงบริษัทแสนล้านอย่างเดียวนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ให้อะไรมากกับสังคมครับ อย่างแรกก็คือว่า power ที่เรามีเลยคือในฐานะผู้บริโภค ทุกๆวันนะครับ เราเราตัดสินใจอยู่คงวันหนึ่งคงเป็นร้อย choice ที่เรา make ในการซื้อสินค้าหรือบริการ อย่างที่สองก็คือว่าอยากให้หันมาศึกษา นะครับ educate ตัวเองมากขึ้นว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาทุกคนพูดถึงปัญหาเนี่ยเยอะนะครับ เราจะเห็นคนออกมาประท้วงในเรื่องต่างๆ ผมอยากให้คนมองถึงการทำ solution มากขึ้น เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยคือเราเริ่มในการ educate ตัวเองเรื่องปัญหา และคิดถึง solution ที่จะเกิดขึ้น และลงมือทำ ถ้าเกิดทำได้นะครับถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไปจอยองค์กรต่างๆ ที่เขาทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรมูลนิธิ หรือเป็นธุรกิจเพื่อสังคมหรือต่างๆ เราอาจจะแค่ volunteer หรืออาจจะเข้าไปสมัครงาน หรือพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะในที่สุดแล้วในฝั่งของธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ย จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องการคนที่มีความสามารถ ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดคนที่เก่งที่สุดเนี่ยไปทำงานในบริษัท tech กันหมด คนที่เก่งไปทำงานใน Google Facebook Tesla Netflix บริษัทพวกนี้ก็จะเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จที่สุด เพราะเขามีคนที่เก่งที่สุด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของธุรกิจเพื่อสังคม เราอยากให้คนที่มีความสามารถเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งเนี่ยให้เข้ามาตรงนี้ รับรองว่า challenge ที่สุด ก็อยากให้มีแรงขับเคลื่อนว่าเฮ้ยมันเป็นทางเลือกของอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ มันให้ได้มากกว่าเงิน คือให้ความสุขให้ความหมายในชีวิตนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันมีเงินเท่าไหร่มันก็ซื้อไม่ได้ ก็อยากให้ คนเข้ามาสนใจ แล้วก็อาจจะไม่ต้องถึงกับว่าเริ่มธุรกิจตัวเองนะครับ เข้ามาจอยเข้ามาเรียนรู้นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาอย่างเช่นเรามีแพลตฟอร์มอย่าง SEThailand ถูกไหมครับ ที่จะให้คนเข้ามาได้นะครับในในเรื่องของการร่วมเข้ามาแชร์นะครับ หรือเข้ามาจอยใน movement ตรงนี้ แล้วดูว่ามีโอกาสอะไรได้บ้างที่จะทำได้บ้าง